ราคาผักล่าสุดวันนี้ ราคากลางผักล่าสุดวันนี้วันที่ ยี่สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก กวางตุ้งใบ วันนี้ สิบหก บาทต่อกิโลกรัม กวางตุ้งดอก วันนี้ ยี่สิบสี่ บาทต่อกิโลกรัม กะหล่ำปลีขาวแต่งผล วันนี้ ยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม กะหล่ำปลีม่วง วันนี้ สามสิบห้า บาทต่อกิโลกรัม กะหล่ำดอก วันนี้ สิบสาม บาทต่อกิโลกรัม กะหล่ำปลีเขียว วันนี้ สิบสอง บาทต่อกิโลกรัม กะหล่ำปลีหัวใจ วันนี้ สิบสาม บาทต่อกิโลกรัม คะน้าต้น วันนี้ สิบสี่ บาทต่อกิโลกรัม คะน้ายอด วันนี้ สิบหก บาทต่อกิโลกรัม คะน้าฮ่องกง วันนี้ แปดสิบ บาทต่อกิโลกรัม ผักกาดขาวลุย วันนี้ สิบ บาทต่อกิโลกรัม ผักกาดเขียวปลี วันนี้ แปด บาทต่อกิโลกรัม ผักกาดหอม วันนี้ สามสิบ บาทต่อกิโลกรัม ผักกาดแก้ว วันนี้ หกสิบ บาทต่อกิโลกรัม ผักกาดสร้อย วันนี้ สี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม ผักบุ้งจีน วันนี้ สี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม ผักบุ้งไทย วันนี้ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม ผักบุ้งนา วันนี้ ห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม ผักขึ้นช่าย วันนี้ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม ผักขึ้นช่ายฝรั่ง วันนี้ ห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม ต้นหอม วันนี้ แปดสิบ บาทต่อกิโลกรัม ต้นหอมญี่ปุ่น วันนี้ หกสิบ บาทต่อกิโลกรัม ผักชีไทย วันนี้ หนึ่งร้อย บาทต่อกิโลกรัม ผักชีลาว วันนี้ ห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม ผักชีฝรั่ง วันนี้ ยี่สิบสี่ บาทต่อกิโลกรัม รากผักชี วันนี้ หนึ่งร้อยสี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม ใบสะระแหน่ วันนี้ หนึ่งร้อย บาทต่อกิโลกรัม ใบกะเพรา วันนี้ สี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม ใบโหระพา วันนี้ สี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม ใบแมงลัก วันนี้ หกสิบ บาทต่อกิโลกรัม ใบกุ้ยช่ายเขียว วันนี้ ห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม ใบกุ้ยช่ายขาว วันนี้ หนึ่งร้อยสี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม ดอกกุ้ยช่ายเขียว วันนี้ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม ดอกหอม วันนี้ แปดสิบ บาทต่อกิโลกรัม ใบมะกรูด วันนี้ หกสิบ บาทต่อกิโลกรัม ใบชะพลู วันนี้ ห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม ต้นตะไคร้ วันนี้ สิบเจ็ด บาทต่อกิโลกรัม กระชายซอย วันนี้ หกสิบ บาทต่อกิโลกรัม กระชายหัว วันนี้ สี่สิบสี่ บาทต่อกิโลกรัม ข่าอ่อน วันนี้ ห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม ข่าแก่ วันนี้ สามสิบ บาทต่อกิโลกรัม ขิงซอย วันนี้ สามสิบ บาทต่อกิโลกรัม ขิงแก่ วันนี้หนึ่งร้อยสามสิบ บาทต่อกิโลกรัม ขิงอ่อน วันนี้ ห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม พริกสวนหอม วันนี้ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม พริกกะเหรี่ยง วันนี้ หนึ่งร้อย บาทต่อกิโลกรัม พริกจินดาเขียว วันนี้ สามสิบห้า บาทต่อกิโลกรัม พริกจินดาแดง วันนี้ แปดสิบห้า บาทต่อกิโลกรัม พริกซุปเปอร์ฮอตเขียว วันนี้ ห้าสิบห้า บาทต่อกิโลกรัม พริกซุปเปอร์ฮอตแดง วันนี้ เก้าสิบห้า บาทต่อกิโลกรัม พริกชี้ฟ้าเขียว วันนี้ สี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม พริกชี้ฟ้าแดง วันนี้ แปดสิบ บาทต่อกิโลกรัม พริกยำขาว วันนี้ สี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม พริกยำเขียว วันนี้ ห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม พริกยำแดง วันนี้ หนึ่งร้อย บาทต่อกิโลกรัม พริกหยวก วันนี้ ห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม พริกหวานเขียว วันนี้ แปดสิบห้า บาทต่อกิโลกรัม พริกหวานแดง วันนี้ แปดสิบห้า บาทต่อกิโลกรัม พริกหวานเหลือง วันนี้ หนึ่งร้อย บาทต่อกิโลกรัม พริกชี้ฟ้าเหลือง วันนี้ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม พริกไทยอ่อน วันนี้ หนึ่งร้อยสิบ บาทต่อกิโลกรัม ถั่วฝักยาว วันนี้ ห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม ถั่วพู วันนี้ สามสิบ บาทต่อกิโลกรัม ถั่วลันเตา วันนี้ ห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม ถั่วลันเตาหวาน วันนี้ แปดสิบ บาทต่อกิโลกรัม ลูกน้ำเต้า วันนี้ สิบหก บาทต่อกิโลกรัม บวบงู วันนี้ สามสิบ บาทต่อกิโลกรัม บวบหอม วันนี้ ยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม บวบเหลี่ยม วันนี้ สิบแปด บาทต่อกิโลกรัม กระเจี๊ยบเขียว วันนี้ สามสิบ บาทต่อกิโลกรัม ชะอม วันนี้ ยี่สิบสาม บาทต่อกรัม ดอกแค วันนี้ เจ็ดสิบ บาทต่อกิโลกรัม ฟักอ่อน วันนี้ เจ็ด บาทต่อกิโลกรัม ฟักแก่ วันนี้ แปด บาทต่อกิโลกรัม มะระขี้นก วันนี้ สามสิบสอง บาทต่อกิโลกรัม มะระจีน วันนี้ ยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม มะเขือพวงเด็ดขั้ว วันนี้ หกสิบ บาทต่อกิโลกรัม มะเขือพวงไม่เด็ดขั้ว วันนี้ ห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม มะเขือม่วง วันนี้ สิบสอง บาทต่อกิโลกรัม มะเขือยาว วันนี้ ยี่สิบแปด บาทต่อกิโลกรัม มะเขือลาย วันนี้ สิบหก บาทต่อกิโลกรัม มะเขือลิง วันนี้ สิบหก บาทต่อกิโลกรัม มะเขือสดิ้ง วันนี้ ยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม มะเขือไข่เต่า วันนี้ สิบหก บาทต่อกิโลกรัม มะเขือเทศท้อแดง วันนี้ ยี่สิบสี่ บาทต่อกิโลกรัม มะเขือเทศราชินี วันนี้ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม มะเขือเทศสีดา วันนี้ ยี่สิบสี่ บาทต่อกิโลกรัม มะเขือเทศเนื้อ วันนี้ หกสิบ บาทต่อกิโลกรัม มะเขือเปราะ วันนี้ ยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม มะเขือเหลือง วันนี้ ห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม มะละกอดิบ วันนี้ สิบ บาทต่อกิโลกรัม มะละกอฮอลแลนด์ วันนี้ ยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม แตงกวาเบอร์กลาง วันนี้ สามสิบ บาทต่อกิโลกรัม แตงกวาอ่อน วันนี้ สามสิบ บาทต่อกิโลกรัม แตงร้าน วันนี้ สิบแปด บาทต่อกิโลกรัม แตงไทยอ่อนวันนี้ สามสิบ บาทต่อกิโลกรัม แตงโมอ่อนวันนี้ สิบ บาทต่อกิโลกรัม ข้าวโพดฝักอ่อนวันนี้ สามสิบ บาทต่อกิโลกรัม ผักกระเฉดมัดใหญ่วันนี้ สองร้อยแปดสิบ บาทต่อมัด ดอกสลิดวันนี้ สี่ร้อย บาทต่อกิโลกรัม ผักหวานบ้านวันนี้ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม ผักหวานป่าวันนี้ หนึ่งร้อย บาทต่อกิโลกรัม ยอดผักปลังวันนี้ เจ็ด บาทต่อกิโลกรัม สายบัวลอกวันนี้ สิบแปด บาทต่อกิโลกรัม หน่อไม้ฝรั่งเขียววันนี้ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม หัวไชเท้าวันนี้ สิบสอง บาทต่อกิโลกรัม หอมแดงไม่ตัดจุกวันนี้ เก้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม กระเทียมไทยมัดจุกวันนี้ หนึ่งร้อยสามสิบ บาทต่อกิโลกรัม แครอทไทยวันนี้ สิบแปด บาทต่อกิโลกรัม หอมหัวใหญ่ไทยวันนี้ สี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม มะนาวเบอร์เล็กวันนี้ หนึ่งบาทแปดสิบสตางค์ต่อลูก มะนาวเบอร์กลางวันนี้ สองบาทห้าสิบสตางค์ต่อลูก มะนาวเบอร์ใหญ่วันนี้ สามบาทหกสิบสตางค์ต่อลูก เห็ดกระด้างวันนี้ สองร้อย บาทต่อกิโลกรัม เห็ดขอนขาววันนี้ หนึ่งร้อยสี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม เห็ดนางฟ้าวันนี้ หกสิบ บาทต่อกิโลกรัม เห็ดนางรมหลวงวันนี้ เจ็ดสิบห้า บาทต่อกิโลกรัม เห็ดฟางเบอร์เล็กวันนี้ หนึ่งร้อย บาทต่อกิโลกรัม เห็ดฟางเบอร์ใหญ่วันนี้ หนึ่งร้อยสามสิบ บาทต่อกิโลกรัม เห็ดหอมสดวันนี้ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม เห็ดหูหนูวันนี้ ห้าสิบห้า บาทต่อกิโลกรัม เห็ดหูหนูดำแห้งวันนี้ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า บาทต่อกิโลกรัม เห็ดเข็มทองวันนี้ ห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม มะกรูดเบอร์เล็กวันนี้ ยี่สิบหก บาทต่อกิโลกรัม มะกรูดเบอร์ใหญ่วันนี้ สามสิบสี่ บาทต่อกิโลกรัม ฟักทองเกษตรทองอำไพเบอร์ใหญ่วันนี้ สิบเจ็ดถึงยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม ฟักทองเกษตรศรีเมืองเบอร์ใหญ่วันนี้ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า บาทต่อกิโลกรัม ฟักทองเกษตรลายเบอร์ใหญ่วันนี้ สิบเจ็ดถึงยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม ฟักทองคางคกเบอร์ใหญ่วันนี้ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า บาทต่อกิโลกรัม ฟักทองเกษตรศิลาทองเบอร์ใหญ่วันนี้ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า บาทต่อกิโลกรัม ฟักทองคละขนาดวันนี้ สิบถึงยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม ข้าวโพดหวานเบอร์ใหญ่วันนี้ สิบสองถึงสิบสาม บาทต่อกิโลกรัม ข้าวโพดข้าวเหนียวเบอร์ใหญ่วันนี้ สิบเจ็ดถึงสิบแปด บาทต่อกิโลกรัม จบการรายงานสรุปราคาผักจากตลาดกลางสินค้าเกษตร ขอขอบคุณข้อมูลมาณที่นี้ด้วยนะครับ ท่านใดเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์โปรดช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ